สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original วันนี้เราอยู่กับ กางเกงขาสั้นยีนยี่ห้อ Guess นะ ยี่ห้อ Guess อันนี้เป็นของผู้หญิง นะครับ เป็นขาสั้นนะ เกงผู้หญิงขาสั้น ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ ตัวนี้มันก็จะแบบใส่ขึ้นมาดูแบบ เอวสูงๆหน่อยนะประมาณนั้นนะคือที่นู่นเขาฮิตกันแบบนี้นะครับ ขามันจะกว้างๆหน่อยนะ ฝรั่งเขาใส่แบบนี้ ตัวนี้เอว28นะครับ เดี๋ยวให้ดูเอว28นะครับ ก็ตอนนั้นก็เริ่มอ้วนแล้วนะ แต่ก่อนนี่ซื้อ26เองนะ26 25นะเอวอ่ะ ประมาณ26นะครับกางเกงหลายตัวที่ใส่ไม่ได้แล้วใหม่ๆนี่26เพียบเลยครับ รีวายเป็นปึกเลย <laughs> อย่างว่าแหละครับ พอเริ่มแก่เริ่มมีอายุนะครับ เราก็ต้องรับสภาพเขานะครับ <laughs> กินเยอะด้วยนะครับ ระบบเผาผลาญมันก็ แย่ลงเนาะไม่เป็นไรหรอก ตัวงานก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ แต่ผมว่าผู้หญิงเขาชอบสี เนี่ยบูอ่อนๆฟ้าอ่อนๆกันนะเท่าที่ผม สังเกตแล้วก็มันสวยกว่านะ ถ้าเป็นผู้ชายใส่สีเข้มอ่ะมันก็โอเคนะครับ เอาไปฟงไปเฟดไปนั่นไปนี่ มันก็สวยนะครับ แต่ผู้หญิงใส่สีเข้ม ผมว่ามันไม่ค่อยสวยนะ ยิ่งขาวๆนะแล้วใส่เนี่ยสีพวกนี้สวยนะผมก็เลยให้เขาซื้อสีนี้แหละ ตัวผ้าก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ริมอะไรนะ เอาให้ดูก่อนนะ สีแบบมันก็สวยดีนะ ผมว่าหลายคนอาจจะชอบก็ได้ นะครับ <coughs> ตัว หูร้อยเข็มขัดก็จะประมาณนี้ แต่เขาก็ไม่ค่อยได้ใส่เข็มขัดนะครับ ไม่ใส่เลยดีกว่า <laughs> การเย็บนะครับ ตัวหูก็ย้ำมาอย่างดีนะ ผมดูแล้วก็งานดี ตัว เม็ดกระดุมเม็ดกระดุมนะครับเดี๋ยวโฟกัสก่อน เขาก็จะสกรีนยี่ห้อ Guess มาเลยนะ ครับเม็ดกระดุม นี่ แพ็คใหญ่นะครับ ตัวด้านหลังไม่มีตอกตัวเลขนะครับ ผมไม่รู้ว่าเมืองไทยเขานิยมยี่ห้อนี้ป่ะนะ ตัวซิปนะครับ ซิปก็จะเป็นยี่ห้อฮิตเลยครับ นี่เป็นของ YKK นะทองเหลืองนะครับ สวยๆเลย นะก็จะมีติ่งตรงนี้นะครับ ก็คือการซิปไหลลงอ่ะการซิปตกนะครับ แล้วซิปค่อนข้าง smooth นะครับ แบบฟอร์ม ผมว่าหลายคนอาจจะชอบนะ ผมปกติผมไม่ได้เอามาถ่ายเท่าไหร่หรอก แต่แบบเราเข้ามาสู่ยีนแล้วอ่ะ ผมก็หยิบมาถ่ายหน่อยอ่ะ คือจริง ๆ มันก็แจกไปหลายตัวนะครับ แล้วก็ ขาดไปแล้วหลายตัวนะไม่ได้ถ่ายเลยปกติอ่ะผมชอบรีวายไงผมก็จะถ่ายแต่รีวายนะแต่ตอนนี้ก็อ่ะตัวนี้มาให้ดูมั่งตัวนี้ ซื้อมาไกลนะครับ เป็น Guess USA นะครับ ป้ายเขาเป็นสามเหลี่ยมนะแล้วก็การเย็บ นะมันก็จะเอียงเอียงหน่อยนะครับแต่เป็นแนวนอนสองเส้นพาดกันนะครับตัวนี้ก็จะย้ำกระเป๋าย้ำนะครับเดี๋ยวดูข้างใน น่าจะเป็นได้เดินเส้นเดี่ยวนะ เป็น นี่ครับ เป็นเส้นเดี่ยว เส้นเดี่ยวสองเส้นนะครับ เย็บเขาเรียกว่าอะไรแบบซิงเกิลนะผมก็ไม่รู้นะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับเป็นลูกโซ่เลยนะตรงย้ำขอบกระเป๋าเนี่ย นะครับถือว่าเย็บดีนะตรงขอบกระเป๋าเนี่ยบางทีมันอาจจะลุ่ยง่ายไงเขาเลยเย็บลูกโซ่มาแน่นๆเลย นี่ fade มันก็ fade สวยนะเป็นตุ่มๆเห็นปะ <coughs> แล้วก็หูหลังนะครับให้มาเป็นหูคู่เลยนะค่อนข้างดีนะครับมาเป็นหูคู่ ดูดิ แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่เขาไม่ใส่เข็มขัดกันนะเท่าที่ผมเห็นนะที่นู่นก็ไม่ค่อยใส่นะครับก็คือใส่ ยีนแบบขาสั้นสบายๆเลยครับแต่ที่นู่นเขาตูดกระทะไง ตัวขอบนะ ประมาณนี้ นะครับ ตัวป้ายนะครับเขาก็จะเย็บไว้ตรงกลางตัวกางเกงเลยนะ ผ้าคอตตอน 100% นะครับผลิต นี่เม็กซิโก นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมกลับข้างในให้ดู นะครับข้างใน การเย็บก็โอเคนะครับการเย็บก็โอเค ปลายขาก็จะเป็น เย็บย้ำตรงนี้นะครับเขาจะย้ำ หน้ากับหลังนะครับแบบนี้นะครับพับเขาพับแล้วเขาก็เย็บย้ำขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคือเหมือนเขาเดินโค้งไว้ นะครับแต่เขาก็พับพับพับแล้วก็เย็บย้ำหน้าหลังนะไม่ได้เย็บทั้งหมดนะเย็บแค่นี้จริงๆ แล้วก็มีด้านข้างนะแบบนี้ เดินด้ายข้างแบบนี้ เผื่อใครจะเอาไปดูนะ กระเป๋านะครับ ส่วนใหญ่เป็นการเย็บย้ำหมดเลยอะปึ๊บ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 นี่แล้วก็คาดมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ จะโค้งแล้วก็มีด้ายเย็บอย่างนี้แพทเทิร์นก็ดีนะครับ